สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมาชมพระ หลวงพระรูปหล่อหลวงพ่อเงิน ออกวัดห้วยเขนพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบหกกัน แต่องค์นี้เป็นพระเนื้อเงินนะครับ ที่เห็นนี่เป็นพระเนื้อเงิน ก็ เป็นพระอีก สำนักหนึ่ง ซึ่ง ท่านหลวงพ่อเงินปลุกเสก นะครับ เป็นพระที่ท่านหลวงพ่อเงินวัดบางคลานปลุกเสก เพราะว่าวัดห้วยเขนเนี่ย ห่างจาก วัด วัดบางคลานไม่ไกลนะครับวัดห่างจากวัดบางคลานไม่ไกลก็ หลวงพ่อเงินก็ ขี่ช้างไปนะครับไปช่วย สร้างโบสถ์นะครับสร้างโบสถ์วัดห้วยเขน ใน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 ปีนั้นนะครับอ่านตามประวัติดูไปอ่านตามประวัติดูนะครับ พิมพ์ว่าหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขน ก็จะได้ทราบประวัติการสร้างนะครับ ตอนที่ไปสร้างนั้นก็ สร้างหลายหลายแบบมากนะครับมีทั้งพระเนื้อดินด้วยพิมพ์คะแนนนะครับแบบคล้ายๆมีปกโพกับไม่มีปกโพ มี รูปหล่ออย่างนี้นะครับทั้งมีหลายพิมพ์นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่อย่างนี้นะครับพิมพ์ใหญ่ A พิมพ์ใหญ่ B พิมพ์กลางพิมพ์เล็กหน้าหนู นะครับพิมพ์กลางก็มีฐานเตี้ยฐานสูง แล้วก็มีทั้งเนื้อเงิน เนื้อทองเหลืองแล้วก็เนื้อผสมแล้วก็เรียกว่าเนื้อสำริดประมาณนี้นะครับ มีมีเนื้อผสมด้วย เป็นเนื้อคล้ายๆออกสำริดนะครับแต่เนื้อเงินเนี่ยหายากมากนะครับสร้างน้อยนะครับองค์นี้เป็นเนื้อเงินเป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่เนื้อเงิน นะครับ ก็มาให้ดูกันนะครับ กรรมวิธีการสร้างก็ เหมือนกับ คือถอดถอดพิมพ์มาจาก รูปหล่อนิยมนะครับรูปหล่อนิยมก็จะมีติดช่อนะครับเนี่ยจะเห็นรอย เนี่ยจะเห็นรอยช่อนะครับกรรมวิธีการสร้างเนี่ย ก็จะเห็นรอยช่อนะครับเนี่ย เนี่ยรอยคล้ายๆรอยช่อนะครับเนี่ยเนี่ยเป็นรอยเนี่ย นะครับ อันนี้เป็นน้ำน่าจะเป็นน้ำฝนหรือน้ำ พระองค์อื่นนะครับสนิมมามามาติดนะครับเป็น แล้วก็เนี่ยนะครับเห็นจะเห็นรอยนี่ครับเนี่ยผ่าซีกนะครับ รอยรอยรอยประกบนะครับรอยประกบและอันนี้ก็จะเป็น ช่อชนวนเนี่ยครับรอยช่อชนวน นี่มันจะไม่ ต้องมาใกล้ๆหรือไง เดี๋ยวต้องจับ เนี่ยครับให้เห็นรอยช่อชนวนนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยยึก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 เนี่ยนะครับเนี่ยเป็นรอยเป็นแนวรอยช่อชนวนลักษณะนี้นะครับประมาณขนาดนี้ และอันนี้ก็เป็นรอยประกบนะครับประกบเนี่ย ก็จะเห็นแต่คราวนี้เขาแต่งแต่งมันในหุ่นนะครับก็ก็จะมีรอยแต่ง มีทั้งรอยตะไบแต่ง หลังจากหล่อมาแล้วแล้วก็ รอยตะแบงรอยตะไบหล่อในหุ่นให้เห็น นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยรอยแต่งที่หลังนะครับเนี่ยแทงเนื้อเงินเนี่ยหล่อเอ่อเป็นเนื้ออ่อนนะครับก็แทงก็คมมากนะครับเวลาแทงตะไบ อันเนี้ยส่วนส่วนมากเนี่ย ส่วนมาก ช่างเขาจะเอา ตะไบเล็กๆครับหรือเขาเรียกว่าบุ้งนะครับบุ้งหรือตะไบเล็กๆเนี่ยโบราณสมัยก่อนนะครับก็แทงแทงแทง เนี่ยนะครับ มีทั้งอันนี้อันนี้เป็นรอยแต่งที่ที่หลังนะครับแต่งที่หลัง นะครับ เนื้อเงินนี่จะอ่อนเพราะฉะนั้นมันก็จะ แทงเนี่ย ปาดลงไปเลยลึกเลยปาดลงไปเลยนะครับเนี่ยเนี่ย นะครับปาดลงไปเลย แล้วก็ผิวผ้าเนี่ย เวลาเขาทำเนี่ยก็จะตกทรายเห็นไหมครับภาษาโบราณเขาเรียกตกทรายเนื้อเงินนี่เป็นเนื้อที่อ่อนเห็นไหมครับ ก็จะเห็นว่าตาม ตามซอกเนี่ย ก็ผิวจะพุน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 อันนี้เรียกว่าตกทรายเพราะว่าเวลาทานน้ำขี้วัวเนี่ยกรรมวิธีการสร้างเนี่ยพวกเราส่วนใหญ่คงจะรู้แล้วว่า เขาจะปั้นหุ่นเทียนลักษณะนี้นะครับปั้นหุ่นเทียนลักษณะนี้แล้วก็แต่งแต่งแต่ง แต่งหุ่นเทียนเนี่ยแต่งเอาตะไบแต่งหุ่นเทียนให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เอาช่อไปแปะที่ก้นนะครับแปะที่ก้นแล้วก็เอาน้ำขี้วัวเนี่ยซึ่งกรองแล้วเนี่ยทาแห้งแล้วก็ทาอีกแห้งแล้วก็ทาอีกนะครับเสร็จแล้วก็เอาดิน ดินที่หยาบๆพอกพอกไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับ เวลาจะทำเนี่ยเขาก็เอา ดินพอกหุ่นเนี่ยครับเอาไปเผาไฟให้มันร้อนๆนะครับให้มันร้อนๆแล้วก็ หุ่นเทียนเนี่ยน้ำน้ำหุ่นเนี่ยที่เป็นเทียนเนี่ยก็จะไหลออกนะครับไหลออกข้างในก็จะโบโบ นะครับข้างในก็จะโบเวลาทำเนี่ยเขาก็จะเอา กอกโลหะเนี่ยไปตามช่อชนวนเนี่ยที่เห็นกว้างๆนะครับช่อชนวนเนี่ย ครับคราวนี้เนื้อเงินเนี่ย เวลาเขาทำเนี่ย เนื้อเงินนี่มันอ่อนมันและมันละเอียดละเอียดมากเพราะฉะนั้นไอ้ตรงที่เห็นเป็นเม็ดทรายเนี่ยเขาเรียกภาษาโบราณเขาเรียกตกทราย เนี่ย ผิวผ้าเนี่ยก็จะดูไม่ไม่ไม่เรียบเนียน นะครับผิวผ้าเนี่ยก็จะไม่เรียบเนียน ก็จะ เป็นรูพุนๆเล็กๆเล็กๆนะครับเป็นรูพุนๆเล็กๆเล็กๆก็จะเห็นอยู่เยอะนะครับตาม ตามซอกตามผิวในในในซอกอะไรพวกนี้นะครับ เนี่ย คือหมายความว่าโลหะเวลาเข้าไปแทนที่เนี่ย หลังจากน้ำเทียนมันออกหมดแล้วเนี่ย โลหะเนี่ยก็จะละเอียดมากนะครับก็จะเข้าไปตามรอยขี้วัว คราวนี้ขี้วัวเนี่ยที่มัน ออกเนี่ยเนื้อเงินเนี่ยพอเข้าไปแทนที่น้ำทองหรือน้ำเงินเนี่ยเข้าไปแทนที่เนี่ย มัน เทียนเนี่ยมันออกหมดเกลี้ยงนะครับหุ่นเทียนออกหมดเกลี้ยงก็จะเหลือแต่ขี้วัว พอกแข็งๆไว้เพราะฉะนั้นมันก็จะ เนื้อเงินเนี่ยมันจะเป็นน้ำที่ละเอียดมากนะครับเป็นน้ำที่ใสกว่าน้ำทองเหลืองทองน้ำ โลหะอื่นเพราะฉะนั้นมันจะเข้าไปแทนที่ก็เลยมีรอยตกทรายเนี่ยผิวจะเป็นขรุขระขรุขระนะครับพุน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 เนี่ย ให้เห็น นะครับ เยอะเลยเนี่ยครับเนี่ยอย่างตามเนี่ยตามเนี่ย นะครับ ผิวอย่างนี้ดูง่ายนะครับ เนี่ยแต่ว่าพระ หลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนเนี่ยเป็นพระที่ถอดพิมพ์มาจากพิมพ์พิมพ์นิยมของวัดบางคลานเพราะนั้นองค์จะเล็กกว่า นะครับองค์องค์จะเล็กกว่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นิยมนะครับ ก็แต่ทันนะครับทันหลวงพ่อเงินปลุกเสก ครับทันหลวงพ่อเงินปลุกเสก เดี๋ยวผมจะให้ดูจากเว็บพระนะครับให้ดูจากเว็บพระว่า รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ใหญ่เนี่ย นะครับ เขาจะรูปร่างยังไงนะครับจะเหมือนนี่ไหมนะครับ นี่นะครับ เห็นนี่กรรมวิธีการสร้างนี่ก็ชัดเจนนะครับเนี่ยเรารอยเนี่ยช่อชนวนเห็นเป็นแนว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 เห็นไหมครับ เนี่ยและที่ที่ก้นเดี๋ยวจะขยายนิดนึงนะครับที่ก้นเนี่ยจะเห็นเป็นรอยตกทราย เนี่ยเป็นละเอียดเล็กๆเห็นไหมครับเนี่ยเป็นรอย เป็นรอยก็เรียกว่ารอยตกทรายของ น้ำขี้วัว นะครับของน้ำขี้วัวน้ำขี้วัวเนี่ยมันก็ ก็เป็นเม็ดทรายก็เป็นเป็นผงอะครับ ขี้วัวแล้วก็กรอง นะครับกรองออกแต่ก็ยังไงก็ยังต้องต้องมีเม็ดทรายละเอียดเล็กๆนะครับ พอน้ำเงินเนี่ยร้อนไหลลงไปแทนที่เนี่ย ก็จะเห็นผิวขรุขระอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ผิวตกทรายอย่างนี้ทำให้ดูง่าย นะครับ ผิวตกทรายอย่างนี้ทำให้ดูง่าย เดี๋ยวจะให้ดูนะครับเดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวหาแป๊บนึงก่อน ที่ ในเว็บพระนะครับในเว็บพระ นี่ครับในเว็บพระ อ่า เนี่ยครับของของ ทำเนียบเว็บพระนี้นะครับเนี่ยทำเนียบนี้นะครับเนี่ยเว็บพระเนี่ยทำเนียบพระเครื่องเว็บพระ นะครับก็เขาจะส่วนมากก็จะลงอันนี้เป็นวัดห้วยเขนก็จะมีเนื้อโลหะผสมเนื้อโลหะ อันนี้ก็จะมีอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ อ่าอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ อันนี้เป็นพิมพ์กลางอันนี้เป็นพิมพ์เล็ก นะครับส่วนมากก็ก็จะเป็นเนื้อโลหะผสมของผมนี่เป็นเป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ เห็นไหมครับลักษณะ เนี่ยของเขาเนี่ย เบ้าตาเนี่ยจะลึกๆนะครับเบ้าตาขวาเนี่ยจะลึกๆแล้วก็ตาขวาเนี่ยจะสูงกว่าตาซ้ายเห็นไหมครับจมูก จมูกจะไม่จะไม่โด่งนะครับปากก็จะเป็นขีดๆเผยอนิดๆนะครับ นี่ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ เนี่ยอันนี้เห็นจะเห็นดินขี้เบ้ายังอยู่เนี่ยดินดินออกสี ออกเหลืองๆเข้มๆนะครับอันนี้ดินขี้เบ้ายังอยู่ นะครับอันนี้เป็น หลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงิน ดูนะครับ ก็จะออกจากคล้ายๆกันนะครับออกจากคล้ายๆกันคือหลวงพ่อเงิน วัดห้วยเขนเนี่ยเขาก็ถอดพิมพ์มาจาก ถอดพิมพ์มาจาก พิมพ์นิยมของวัดบางคลานเพราะฉะนั้นแต่พิมพ์ก็จะตื้นนะครับจะตื้นๆองค์ก็จะเล็กกว่า นะครับ องค์ก็จะเล็กกว่าแต่ทันแน่นอนนะครับมีมีประวัติ นะครับมีประวัติ อันนี้ด้านหลังนะครับด้านหลัง ให้ดู ให้ชัดๆ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ หูเนี่ย ด้านเนี้ย จะสูงกว่าด้าน นี้นะครับอลองดูหูด้านนี้ อาจจะสูงกว่าด้านซ้ายเล็กน้อยนะครับ ของหลังก็เห็นได้ชัดเจน เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตาก็จะลึกๆนะครับ อันนี้องค์หนึ่ง ตรงแต่ตรงนี้จะคมนะครับข้างล่างเนี่ย เนี่ยบริเวณฐานเนี่ยบริเวณเท้าเนี่ยเท้านี่จะคม นะครับ ก็ชัดเจนนะครับมันก็จะคมมากเห็นไหมครับ เนี่ยก็จะคม มองได้ว่าเป็นพระหล่อโบราณแน่นอนนะครับ ถึงแม้ว่าจะเบลอๆแต่ก็ต้องมีส่วนคมบ้างนี่ด้านหลัง นะครับองค์นี้ก็เป็นรอยแทงแทงตะไบที่ข้างนะครับเนี่ยเขาเรียก ทองแทงตะไบเพราะว่าพระเนี่ยเวลาหล่อแล้วจะไม่ค่อยชัดนะครับก็จะแทงตะไบ นะครับ เนี่ยดูว่าตาข้างนี้จะทิ้งเฉียง ตาตาซ้ายเนี่ยจะต่ำกว่าตาขวานะครับปากก็จะตรงๆเม้นๆนะครับจมูกบี้ๆหน่อยแล้ว นะครับ ดูหน้าตานะครับดูหน้าตา เห็นไหมครับ ปากก็จะไม่เม้มหน่อย ตาขวา เนี่ยตาขวานี่จะสูงกว่าตาซ้าย เห็นไหมครับตาขวาจะสูงกว่าเห็นไหมครับตาซ้ายต่ำ ปากจะไม่เม้มหน่อยนะครับปากจะไม่เม้มจมูกจะบี้บี้ แล้วก็ตรงคิ้วเนี่ยตาข้างนี้ก็จะตาเนี่ยจะคิ้วจะเฉียงเฉียง ดวงนี้ครับ หน้าตานะครับนี่เห็นไหม ตรงนี้เห็นเห็นคิ้วไหมครับจะเฉียงเฉียงเนี่ยเนี่ย ตาขวาสูงกว่าตาซ้ายปากก็จะไม่เม้มตรงๆเป็นเส้นตรง นะครับอันนี้คือพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่ หน้าตาก็จะอย่างนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับตรงขอบคิ้วเนี่ยก็จะทิ้งเฉียงตรงนี้ก็จะทิ้งเฉียงนิดนึง นะครับแต่ตาเนี่ยต่ำตาซ้ายเนี่ยต่ำแต่ขอบคิ้วจะทิ้งเฉียง ปากเม้ม นะครับ เห็นไหมครับ ก็โอเค นะครับก็มีหลายองค์ครับมีหลายองค์ลองไปเปิดดูนะครับลองไปเปิดดู นะครับมือเนี่ยก็จะ เห็นไหมครับมือเนี่ยก็จะนิ้วโค้งๆมือไม่ติดกันแล้วก็ข้างล่างก็จะมือคล้ายๆเป็นคล้ายๆเป็นพิมพ์นิยมนะครับเพราะว่าก็ถอดพิมพ์มา เห็นไหมครับ มือเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยโค้งๆแล้วมือข้างล่างก็ เป็นนิ้วเป็นนิ้วเห็นไหมครับ เนี่ยเขาถอดพิมพ์มาครับแน่นอนแต่องค์นี้เป็นเนื้อเงิน หายากนะครับ เนื้อเงินเนี่ย นะครับลักษณะเก่าแล้วนะครับเนี่ย ผิวดำ ผิวดำแห้งสนิทแล้วนะครับ ผิวดำแห้งสนิทเนี่ยดูซอกส่วนลึก เป็นเนื้อเงินจริงๆนะครับเป็นเนื้อเงินจริงๆแล้วรอยตกทรายตาม ตามซอกตามอะไรมีให้เห็นหมดนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ นี่ดูนะครับนี่คลิปนี้ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ